มุ่งหน้าไปใต้นะครับ ไปลุย ไม่รู้ว่าแบตจะหมดหรือยัง แบตโกโปรโอ้ยร้อนร้อนขอหลบร้อนตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอ้ ช้างป่ากุยบุรีทับสเกนะครับท่านผู้ชม สาธุสาธุ มาเพื่อสิ่งนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เป็นก่อนอ๋อตรงนี้เองนะไงเจอแล้วเนี่ย สวัสดีเกาะกูดนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเนอะบ่ายกว่าๆแล้ว เดี๋ยวสักแป๊บก็นั่งตรงที่ศาลานี่แหละครับศาลาแดง หน้าดำหน้าดำแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอืม
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
สนับสนุนช่องจะไปดีลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีครับไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว คลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปล่องใต้นะครับ ไปลงใต้นะครับอ่าไปเที่ยวแถวแถวประจวบพอเนาะ เพราะว่าบ่าวแจ็คอยากจะไปเที่ยวสถานที่ที่บ่าวแจ็คยังไม่เคยได้ไปนะบ่าวแจ็ควางแผนไว้หลายจุดเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าอ่า จะได้ไปเที่ยวครบหรือเปล่าแถวแถวประจวบนะครับประจวบคีรีขันธ์นี่เองนะครับ ยังไงยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คด้วยด้วยครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมที่เข้ามาดูบ่าวแจ็คนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ป่ะเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับมุ่งหน้าไปใต้นะครับ ไปลุย ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ราชบุรีอำเภอบ้านโป่ง แยกออกทางนี้เลยนะครับ เราอยู่บนถนนหมายเลขสี่นะครับ ยินดีต้อนรับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เงา บ่าวแจ็คตั้งมุดไว้ที่ บ้านกรูดนะครับหาดบ้านกรูดแล้วก็ตรงแถวแถวที่เป็นเราทะเลแหวกครับท่านผู้ชม บ่อทองหลางใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้นนะครับอ่าตั้งหมุดตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะก็จะเลาะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่แน่ๆบ่าวแจ็คตั้งแค่อ่า สองหมุดหลักนะครับ ก็จะแวะที่บ้านกูดแล้วก็เลยไปที่บ่อทองหลางเพื่อที่จะไป เก็บบรรยากาศแถวบ่อทองหลางมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ มีตอนเนี้ยทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คมี plan อยู่ในหัวเยอะเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปครบหรือเปล่านะครับ อำเภอชะอำ ประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้เรายังอยู่บนถนน หมายเลขสามเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ถนนนี่นะตรงขนาดเลยนะครับ ตรงยาวใช้เวลาขับนะโอเคสนุกดีนะครับขับตรงๆอย่างเงี้ย แต่อย่าลืมนะครับ มันมักจะทำให้เราง่วงนอนด้วยนะครับ เวลาเราขับรถถนนสายตรงเส้นตรงอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม อุทยานราชภัฏ หัวหินสิบเจ็ดปรานบุรียี่สิบเจ็ด อืมทางโค้งนี้มันมีอ่าหลุมระวังกันบ้างเด้อ อย่าติดเลย อย่าติดนานเลย เพราะว่าขับรถตรงนี้มันร้อน อากาศมันร้อนนะครับ <laughs> ขอแซงหน่อย ขอแซงหน่อย ขอเบียดหน่อย ขอเบียดหน่อย ได้อยู่ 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 เออ เหมือนจะช่องเล็กนะ แต่ขับเข้ามาได้ โคตรเก่งเลยอะ ไบเกอร์ ตะลอนไปทั่วเนี่ย <laughs> เออ ผ่านสักที อือหือ อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตอนนี้แปดโมงสี่สิบหกนาทีนะครับ ไปต่อนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ดีดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแบตจะหมดหรือยัง แบตโกโปร ตอนนี้เราก็ไปที่ทับสแกนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ร้อนร้อน ขอหลบร้อนตรงนี้แป๊บนึง โอ้ ช้างป่ากุยบุรี ทับสแกนะครับท่านผู้ชม ร้อนจริงๆ บอกแจ็คมาหลบแดด ไม่ใช่หรอกครับ ไม่ได้หลบแดดหรอกครับท่านผู้ชม เปลี่ยนแบต โกโปรนะครับ เปลี่ยนแบตที่หมวกกันน็อกบ่าวแจ็คนะครับ ก็เลยพอดีเห็นตรงนี้มุมตรงนี้มันเป็นร่ม มันร่มก็เลยจอดตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าพักไปด้วยเลยนะครับ ก็อยู่ตรงปั๊มอ่าปตทนะครับ อำเภอเมืองประจวบนะครับ สามสิบกมอะไรเนี่ย กุยบุรี กุยบุรี เออ ก็เลยได้ เข้าท่า เข้าท่า ก็ได้มาจอดพักตรงนี้ดื่มหนึ่งดื่มน้ำที่เบาแจ็คเตรียมไว้เนาะ น้ำวงน้ำหวาน น้ำเปิงน้ำเปล่าอะไรเงี้ย เบาแจ็คนี่ชอบพูดคำอ่าสองประโยคเนาะ น้ำเปิงน้ำเปล่าอะไรประมาณนี้ <laughs> ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อ่า เบาแจ็คตั้งมูดไว้ที่ อ่า หาด หาดไอเนี่ย หาด อ่า อ้าว นึกไม่ออกอีกแล้วกู <laughs> หาดอะไรวะ เอ๊ะ หาดอะไรวะ อืม หาดกรูด อืม หาดกรูดแล้วก็ อ่า จะไปไอ้นู่นด้วย บ่อทองหลาง ตอนนี้เวลาเดี๋ยวก่อนนะมันยังไม่ได้เปิดไอ ยังไม่ได้เปิดไอ รถก็เลยไม่รู้เวลา อันนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็น เก้าโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับ คือ โอเคยังโอเคยังเตรียมพร้อมไปไปต่อเนาะ ไปต่อดีกว่า พักนานแล้วกินน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ไปถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองเก้านะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะมานอนหาที่นอนแถวภาคใต้นี่แหละแถวประจวบนี่แหละครับท่านผู้ชม หนึ่งคืนนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะเที่ยวต่อแถวแถวใต้นี่แหละแล้วก็ค่อยกลับบ้านตอนเย็นๆ ที่ไหนที่ไหนมันก็ฮ้อนเนาะมางวดนี้มาที่ใต้นี้ยังไม่เจอฝนเลยนะครับท่านผู้ชม ประจวบคีรีขันธ์เลี้ยวซ้าย ชุมพรตรงไป ใกล้จะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลือแค่ห้าสิบเอ็ดนาทีเองนะครับ แต่รถบรรทุกรถสิบล้อเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องขนของเนาะต้องอ่าขนส่ง สินเครื่องสินค้า เราก็ขับขี่ด้วย ด้วยระมัดระวังด้วยความระมัดระวังนะครับ หาดบ้านกรูดเหลืออีกสามสิบสองกิโลเมตรนะครับ บางสะพาน สี่สิบเจ็ดกิโล ไปบางสะพานด้วยดีมั้ง บางสะพานตรงไปนะครับอำเภอทับสแกเลี้ยวซ้าย ตอนนี้เวลา สิบโมงสิบหกนาทีแล้วนะครับ ทำเวลาหน่อยจะได้มีเวลาได้ไปเที่ยวได้เดินเล่นได้ถ่ายรูปได้ถ่ายคลิป อีกสิบหกนาทีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี้แล้วนี้นะครับ หมายเลข หนึ่งศูนย์ อะไรนะ หนึ่งศูนย์สองหก นี่แล้วก็เข้ามาตรงที่วัดนี่นะครับ สาธุสาธุ บุรณะอยู่เนาะ หาดบ้านกูดบ่าวแจ็คก็มาครั้งนี้ครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม วัดทางสาย เอวัดทางสาย เอวัดที่มุมสูงไหมที่ขึ้นไปข้างบนเขาวะวัดทางสาย คลองอ่างทอง บ้านกรูด อ่ามี อะไรทางรถไฟด้วยนะครับ ตอนนั้นที่บ่าวแจ็คมาใต้เจอฝนบ่อยเหมือนกันนะแต่มาวันนี้ยังไม่ได้เจอเลยสักหยด เดี๋ยวเราต้องขับรถข้ามทางรถไฟไปหน่อยหนึ่ง รู้สึกว่าบ่าวแจ็คมาเที่ยวอ่าภาคใต้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ได้มั้งแต่ไม่ได้ไปถึงถึงใต้สุดนะครับมางวดนี้นะครับมางวดนี้ก็แค่ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอ่าตรงแถวเบตงเบตงนี่ก็ยังคงยังจะหาโอกาสไปเที่ยวอีกนะครับ แต่ตอนนี้ยังอ๋อนี่สถานีรถไฟเหรอ โคกตาหอมสถานีรถไฟโคกตาหอม มีไหมรถไฟไม่มีมา ยินดีต้อนรับบ้านทางสาย บ้านกรูดอีกหกกิโลนะครับ ฝั่งขวาก็ภูเขาสวยงามอำเภอข้างหน้าก็คืออำเภอบางสะพาน ตอนนี้เวลา สิบโมงสามสิบสองนาที โอ้โหสวยงามมากเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไป ค้นหาป้าย บ้าน หาด หาดชายหาด บ้านกรูดสามกิโล เดี๋ยวเราไปค้นหาป้ายนะครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะแต่รู้ว่ามันติดชายหาดนั่นแหละ มาเพื่อสิ่งนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปตรงป้ายนะ แล้วก็มาขับรถเล่นแต่แต่ขับรถเล่นตรงชายหาดอะบ่าวแจ็คนี้จุดประสงค์จริงๆเลยอยากจะมาขับจริงๆเลยนะครับ ป้ายด้วยก็จะมาถ่ายด้วยครับ จุดหมายปลายทางเราจะอยู่ฝั่งซ้าย ขับตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ท่านก็จะเจอข้างหน้า ไม่รู้ว่าอันนี้ดูใน จี พี เอส ปักหมุดมันก็มีแค่ตรงนี้แล้วมันจะเข้าได้ตรงไหนอ่ะ อ๋อข้างหน้า ได้มาสัมผัสแล้วเนอท่านผู้ชมบ่าวแจ็คอะได้มาสัมผัสแล้วเนอ เข้าทางไหนอ่ะ มันถึงแล้วนะเนี่ย ถึงแล้ว เราจะเลี้ยวทางขวาแต่เลี้ยวมาแล้วทางขวา ตอนนี้บ้านเคียงเล เป็นรีสอร์ทมันไปทางซ้ายทางขวาก็ไม่รู้ แล้วบ่าวแจ็ครีบเลี้ยวมาทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองไปทางขวาก่อนเนาะ เออไปทางซ้ายก่อนติ เนี่ยไปทางนี้ก่อน เพราะจุดหมายปลายทางของบ่าวแจ็คนะปักหมุดมีแค่แถวๆเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราก็เลาะไปมาแถวนี้เลยโอ้โห สุดยอด เหมาะนะเนี่ยโอ้โหคลื่นน้ำทะเลดิ น้ำทะเลก็งามแหมะ แล้วมีร้านอาหารนั่งโอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยนั่งกินก็ได้นะบรรยากาศเนาะแต่หิวนิดหน่อยเองอะ แต่มาขับรถเล่นก่อนอ๋อตรงนี้เองนะไงเจอแล้วเนี่ย นี่เองนี่ บ้านกรูดบ้านกรูด วิหาร เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหานั่ง เนี่ยของเครื่องของขายก็มีเพียบเลย ก็ก็โอเคเลยนะเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะขับรถเล่นเงี้ยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ว่าสุดยอดหรอกมันก็โอเคโอเคอ่ะ ถือว่าบรรยากาศมันดีมากเลยท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายเกาะไอ้ป้ายนู่นก่อน นี่ สวัสดีเกาะกูดนะครับ สวยงามดูน้ำทะเลดิ เหมาะ อาหารก็ยั่วจมูกจังเลย กลิ่นหอมหอม โอเค โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่ ว้าวว้าวมาถึงแล้วเนอะนี่ครับท่านผู้ชม บ้านกรูดนะครับ สีแดงๆเนี่ยครับท่านผู้ชมเป็นเอกลักษณ์นะครับเดี๋ยวมาถึงที่นี่ต้องเคาะระฆังหน่อยหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นี่ นี่สามอัน โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเนอะ เดี๋ยวเราแจ็คขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง นี่ วู้ เหมาะ แต่เหมาะว่านี่ท่านผู้ชม หาดบ้านกูด หาดบ้านกูด มุม ถ่ายรูปสวยงามเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูดิดูน้ำทะเลดิ โอ้โห แล้วก็มีนั่นน่ะวัดวัดที่บ่าวแจ็คอ่านไปต้นๆนะชื่อลืมแล้วฮะเออ เนี่ยครับ หาดบ้านกรูดนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศตรงนี้นะครับ เที่ยงกว่าๆนะครับ <laughs> มาแล้วนี่เห็นไหมครับ นี่มะ โอ้โห มาเช็คอินแล้วเนอะบ่าวแจ็คมาเช็คอินแล้วเนอะ ประจวบครับ ประจวบคีรีขันธ์ครับ คันเดียว คนเดียว เที่ยวคนเดียวอีกแล้วนะครับ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเนอะบ่ายกว่าๆแล้ว เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งพักรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะขับรถเลาะชายหาดไปทางนู้น วันนี้ก็วันธรรมดานะครับท่านผู้ชมก่อนรถก็บ่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ครับบรรยากาศหาดบ้านกรูดนะครับท่านผู้ชม ตรงที่บ่าวแจ็คแพนไปตรงนี้ก็คือวัดนะครับ ทางสายนะครับ จุดชมวิวข้างบนอีกนะครับ อีกจุดหนึ่งแต่บ่าวแจ็คคงไม่มีเวลาที่จะได้ขึ้นไปข้างบนเนาะ ยังไงยังไงก็ ฝากไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้บ่าวแจ็คก็มาเก็บบรรยากาศอ่าข้างล่างข้างล่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะคลื่นมันก็โอเคนะครับ สีอ่าสีขาวๆสีฟ้าสีมรกตอ่ะ มันก็ดูดี เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะไปที่นู่นไม่ละชี้ไปมั่วซั่วแถวๆนู่นแหละครับขับรถเลาะๆไปตรงชายหาดไปนะครับ ตรงนี้ก็มานั่งพักเครื่องก่อน มานั่งเอารถพักพักเครื่องรถ พักผ่อนแป๊บนึงเนอะ <laughs> ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแปดนาทีนะครับ สิบเอ็ดโมงแปดนาทีบ่าวแจ็คก็นั่งตรงที่ศาลานี่แหละครับศาลาแดง หน้าดำหน้าดำแล้วเนี่ยท่านผู้ชม อืม
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว